สวัสดีครับ กระผมเด็กชายทินภัทร แนมจันทร์ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จากโรงเรียนหนองนางพิทยาคมครับ วันนี้จะมาแข่งขันในหมวดหมู่โคลงโลกนิติเชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ
พระสมุนสุดลึกล้นคนนานา สายดิ่งทิ้งทอดมายังได้ เขาสูงอาจวัดวา กำหนด จิตมนุษย์ นิสัย ยากแท้ ยังถึง การบัวบอกลึกตื่น ชลทาน มารยาทส่อสันดาน ชาติเชื้อ โฉดฉลาดเพราะคำค้าน ควรทราบ ย่อมหญ้าเหี่ยวแห้งเรือ บอกร้าย แสลงดิน โคควาย วายชีพได้ เขาหนัง เป็นสิ่งเป็นอันยัง อยู่ไส คนเด็ดดับ สูญสัง ขานร่าง เป็นชื่อเป็นเสียงได้ แต่ร้าย กับดี เพื่อนกิน สิ้นทรัพย์แล้ว แนงนี้ หาง่าย หลายหมื่นมี มากได้ เพื่อนตาย ถ่ายแทนชี ว่าอาจ หายากฝากผีไข้ ยากแท้ จักหา
ขอบคุณครับ